สวัสดีครับนักเรียนอยู่กับวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ในเรื่องของมารยาทไทย การรับของส่งของการรับประทานอาหาร การแสดงกริยามารยาทนะครับ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะครับตามครูกล้ามารับชมเนื้อหาได้เลยครับ ในการรับของส่งของนะครับนักเรียนเราจะเริ่มกันจาก การประเคนสิ่งของให้แด่พระสงฆ์ นะครับ การประเคนสิ่งของแด่พระภิกษุนะครับถ้าเป็นสิ่งของที่ยกได้ ให้ใช้สองมือยกนะครับแล้วก็ประเคน นะครับ ในพระหัตถบาทนะครับระยะห่างไม่เกิน1ศอก นะครับนักเรียน ถ้าเป็นผู้ชายประเคนในลักษณะมือต่อมือ นะครับส่วนเป็นผู้หญิง ให้วางบนผ้าที่พระภิกษุทอดรับนะครับ จากนั้นนะครับจึงกราบแล้วก็เดินถอยเข้าออกมานะครับ 2นะครับการรับสิ่งของจากพระภิกษุนะครับ ให้เข้าใกล้นะครับในระยะพอประมาณแล้วแสดงความเคารพ ผู้ชายให้ยื่นมือนะครับรับสิ่งของ ผู้หญิงให้เอื้อมมือขวารับของที่พระภิกษุสงฆ์วางไว้ตรงหน้านะครับด้วยอาการสำรวม เรียบร้อยนะครับผม ต่อมานะครับการรับของจากผู้ใหญ่ นะครับผม ควรแสดงความเคารพทุกครั้งนะครับก่อนรับของ ถ้าเป็นของเบานะครับให้นักเรียนยื่นมือขวาออกมารับ มือซ้ายแนบลำตัวนะครับ ถ้าสิ่งของที่รับนะครับเป็นของหนักให้นักเรียนยื่นมือทั้งสองข้างนะครับออกมารับเลยนะครับผม ต่อมานะครับก็คือการส่งของให้ผู้ใหญ่นะครับนักเรียน ถ้านะครับสิ่งของเป็นของเบา ให้ยื่นด้วยมือขวาให้ท่านด้วยความสำรวม ถ้าเป็นของหนักนะครับ ยกและยื่น ด้วยมือสองข้างและถอยกลับมาพอประมาณ ถ้าเป็นงานพิธี ให้ทำความเคารพก่อนกลับไปประจำที่ด้วยนะครับผม มารยาทต่อมานะครับก็คือมารยาทการรับประทานอาหารร่วมกันนี้นะครับ 1. ถ้านั่งเก้าอี้นะครับให้นักเรียนนั่งตัวตรง 2. ถ้ามีผู้ใหญ่ร่วมรับประทานอาหารให้นั่งรอก่อนทานนะครับรอผู้ใหญ่มาก่อนเราค่อยทานพร้อมกัน 3. การรับประทานอาหารร่วมโต๊ะนะครับให้ใช้ช้อนกลาง 4. รับประทานอาหารด้วยอาการสุภาพนะครับ 5. เมื่อรับประทานอาหารเสร็จให้รวบช้อนส้อม ไม่แสดงอาการอิ่มนะครับโดยการผลักจานออกจากตัวนะครับ ต่อมานะครับก็คือการแสดงกริยามารยาทนะครับ 1. การทักทาย นะครับ 2. การสนทนา 3. การใช้คำพูดนะครับ นี่คือ3หัวข้อที่เราจะศึกษากันนะครับนักเรียนในการแสดงกิริยามารยาท เดี๋ยวเราจะไปดูทีละข้อนะครับว่า แต่ละอย่างนั้นนะครับเราต้องทำยังไงนะครับผม ครับการทักทายนะครับ การทักทายนะครับมารยาทของสังคมไทย ทักทายกันด้วยการแสดงความเคารพ นะครับเช่น การยกมือไหว้ผู้อาวุโสนะครับและการกล่าวคำว่าสวัสดี นะครับนักเรียน 2นะครับก็คือการสนทนา นะครับ การสนทนานะครับให้นักเรียนใช้ถ้อยคำที่สุภาพเรียบร้อย ไม่ควรสนทนาด้วยถ้อยคำที่ดังเกินไปนะครับ ใช้ถ้อยคำที่แสดงความเคารพต่อกัน และควรมีคำลงท้ายเสมอนะครับ การใช้คำพูดนะครับควรใช้คำพูดที่เหมาะสมกับกาลเทศะดังนี้นะครับ การใช้คำพูดสนทนาและคำสรรพนามกับพระภิกษุ ให้เหมาะสมกับ สมณศักดิ์และก็วัยวุฒิของท่านนะครับ เช่นหลวงตาหลวงพ่อหลวงพี่ และใช้คำพูดเรียกตนเองด้วยคำสุภาพนะครับเช่นกระผมดิฉันหนูนะครับ การใช้คำพูดกับผู้ใหญ่และผู้ที่เคารพนับถือ ควรมีคำนำหน้าแทนท่านเสมอ นะครับเช่น คุณพ่อคุณแม่คุณครู ซึ่งเป็นการให้เกียรติและแสดงความเคารพท่าน และใช้ถ้อยคำสุภาพเรียกตัวเองนะครับเช่นกระผมผมฉันดิฉันหนู นะครับ 3. การใช้ถ้อยคำกับเพื่อน พูดจาด้วยถ้อยคำที่สุภาพต่อกัน ไม่ใช้ถ้อยคำที่หยาบคายต่อกันนะครับ เช่นเคยนะครับ สุดท้ายก็คือแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนนะครับตอบคำถามให้ถูกต้อง แล้วก็นักเรียนวงเล็บให้ครูข้างหลังด้วยนะครับ มารยาท3นะครับ 1. ให้นักเรียนอธิบายวิธีการเข้ารับของจากพระสงฆ์นะครับ 2. เมื่อนักเรียนรับประทานอาหารเสร็จควรปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ 3. การใช้คำพูดกับเพื่อน นักเรียนควรใช้คำพูดแบบใดนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จนะครับ ก็สามารถส่งครูได้เลยนะครับผม มีข่าวดีมาบอกนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ที่นักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดของเทอมนี้นะครับ ของเทอมนี้นะครับลูก ใครที่ค้างงานอยู่นะครับ ให้นักเรียนรีบติดตามงานนะครับ ไม่ใช่เฉพาะวิชาของครูนะครับ ทุกวิชาเลยนะครับลูกสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอบคุณนักเรียนเป็นอย่างมากนะครับ ขอบคุณครับ